มาคัส แรชฟอร์ด ปฏิเสธข้อเสนอจากซาอุดีอาระเบียมูลค่าปีละ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท เหตุเพราะอยากเล่นแค่กับลีกใหญ่ และหวังกลับไปติดทีมชาติรายงานล่าสุดจาก The Times เปิดเผยว่า มาคัส แรชฟอร์ด ดาวยิงตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ได้ปฏิเสธข้อเสนอมูลค่าสูงถึง สามสิบห้า ล้านปอนด์ต่อปี ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท หรือประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ จากซาอุดีอาระเบียถึง สาม ครั้ง ท่ามกลางสถานการณ์ที่อนาคตของเขากับสโมสรยังไม่แน่นอน แมนยูไนเต็ดพร้อมเปิดโอกาสปล่อยตัวแรชฟอร์ดในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม หลังจากที่เขาถูกดรอปจากทีมโดยรูเบน อโมริม เฮดโค้ชคนใหม่ อย่างไรก็ตาม ดาวยิงวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ยืนยันว่าหากต้องย้ายทีม เขาต้องการร่วมทีมที่แข่งขันในลีกระดับสูง และมีโอกาสกลับมาติดทีมชาติอังกฤษอีกครั้ง โดยเขาปฏิเสธข้อเสนอมูลค่ามหาศาลจากซาอุดีโปรลีกทั้ง สาม ครั้ง ที่พร้อมจ่ายค่าเหนื่อยที่สูงกว่าถึง สอง เท่าที่แรชฟอร์ดได้รับจากแมนยูไนเต็ด นอกจากนี้แรชฟอร์ดยังปฏิเสธการย้ายไปเล่นในตุรกีอีกด้วย